เอาละ ได้ละ อ่ะ วันนี้จะมาเล่า เรื่องความลับ <laughs> ไม่รู้ลับหรือเปล่านะครับแต่เรียกว่ามาแบ่งปันเรื่องเล็กๆเล็กน้อยเล็กน้อยที่เจอหลังจากที่ผมทำการโม นะครับ บอร์ดโย อืม อ่ะ เราแกะตรงนี้ให้ดูกันก่อน นะครับ เห็นว่าบอร์ดโยเนี่ยโอเคแหละ complete ที่มาเนี่ยเขาก็ติด truck มาให้เจาะรูมาให้ fix มาให้เลยว่าสี่รูที่เจาะเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนตามสเปคของแต่ละรุ่นถูกไหมครับคราวนี้ สิ่งที่ผมเจอก็คือว่า ทดาม นี่คือ truck โยถูกไหมฮะ แต่สังเกตว่า รูเนี่ยมันมีด้วยกันทั้งหมด แปดรูแทนที่จะมีแค่สี่รูตาม ตาม บนหน้า deck ที่เขาเจาะรูมาให้ นะฮะซึ่ง ตำแหน่งทั้งแปดรูนี้เนี่ยก็คือสามารถ ต่อกับ deck ได้พอดี ด้วยกันสองตำแหน่ง นะครับก็คือตำแหน่งที่โรงงานตั้งมาให้ซึ่งที่ผมสังเกตส่วนใหญ่จะเป็นตำแหน่งด้านหน้า นะครับด้านหน้าสุด ซึ่งแปลว่า เราสามารถที่จะขยับตำแหน่ง ของทรัคหน้า ให้ถอยหลังลงไปได้ หนึ่งนิ้ว ถ้าเราขยับตำแหน่ง ของทรัค จากที่เดิมทีสมมุติว่าเขาติดที่รูหน้า ตำแหน่งก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิด ใช่ไหมหรือหรือผมเข้าใจผิดรูหน้า ใช่ไหมฮะไม่ใช่รูหลังสมมติเป็นรูหลังเพราะว่าตำแหน่งเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ค่อนมาด้านหน้าคราวนี้แปลว่าอะไรแปลว่าเราสามารถที่จะติด wheelbase ให้แคบลงได้ หนึ่งนิ้วโดยการเปลี่ยนรู จากน็อตยึด truck เนี่ย ถอย truck ลงไปได้ หนึ่งนิ้วโดยประมาณประมาณแบบนี้ นะฮะ คือแปลว่าเราสามารถที่จะ โม นะครับบอร์ดเราจากที่ wheelbase ที่สิบเก้าเหลือสิบแปดนิ้วได้ ถ้าได้มาสิบเจ็ดและอยากได้แคบกว่าเดิมเราก็สามารถที่จะเลื่อน truck เข้าไปหนึ่งนิ้ว ให้ wheelbase แคบลงได้นะครับฉะนั้น มันก็เป็นวิธีการโมอย่างง่ายๆเพื่อที่จะ ได้ feeling ของวงเลี้ยวที่แคบลง นะครับใครที่รู้สึกว่า ตัวบอร์ด complete ที่ได้มาเดิมๆเนี่ย น่าเบื่อนะฮะอันนี้เป็นวิธีการโมที่ ไม่ต้องใช้อะไรเลยนะฮะแค่มีแค่มี skateboard tool อันเดียวผมไม่รู้ไปวางไว้ไหนละ นะฮะสามารถที่จะแกะแกะไอตัว truck เนี่ยออกมาแล้วก็แค่เลื่อนตำแหน่ง แค่เลื่อนตำแหน่งจากที่มันอยู่หน้าสุดลงไปหนึ่งนิ้วเราก็จะได้เปลี่ยน feeling การเล่นไปได้เลยนะครับจากแค่แค่แค่นี้เลยไม่ต้องมีอะไรเพิ่มไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ นะนี่ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆที่เอามาเล่าสู่กันฟัง วิธีการใส่ น็อตยึด truck เข้าไปเนี่ย ให้ เริ่มจากใส่หลวมๆก่อนในแต่ละจุดนะครับ เพื่อความมั่นใจว่ามันจะอยู่ ถูกรูถูกที่ถูกทางเพราะถ้าเกิดเราขัน ตัวใดตัวหนึ่งแน่นไปเลยแต่แรกเราอาจจะขยับ หมุน truck เพื่อหาตำแหน่งน็อตยึดยึดได้ค่อนข้าง ค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าถ้ามันแน่นแล้วเนี่ยมันก็จะหมุนหมุนหมุน truck ไม่ได้มันแน่นไปละ นะว่าหลวมๆก่อนเราค่อยๆใส่เข้าไป อ่า พอเริ่มมั่นใจแล้วก็ ค่อยขันแน่น เรียบร้อย อย่างตัวอย่าง truck ที่ รุ่นที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็คือตัว เจ บี Dreamwave truck เก่านะครับ wheelbase มันสิบเก้า ดังนั้น ถ้าผมเบื่อผมก็สามารถที่จะ ขยับ truck จากที่มันอยู่หน้าเกือบๆจะสุดเลยเนี่ย ถอยลงไปได้หนึ่ง หนึ่ง step เพื่อให้มันกลายเป็น wheelbase สิบแปด นิ้ว นะฮะวงเลี้ยวก็จะแคบขึ้นนิดนึงสำหรับใครที่อยากได้วงเลี้ยวที่แคบลงหน่อยโดยที่ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับวิธีนี้ work นะฮะง่ายๆ นะครับโอเคครับวันนี้ก็ลาไปแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้มีอะไรมาเดี๋ยวมาแบ่งปันอีกนะครับสวัสดีครับ